สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 16 New Virus จากช่อง Monster Up นะครับ หลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยตากล้องของเรานะครับก็ได้เข้าไปในรังของเหล่าซอมบี้นะแต่แล้วเนี่ยเขาก็สามารถช่วยเหลือพี่ mutant Skibidi Toilet ออกมาได้ 2 คนนะครับ คนหนึงเนี่ยสามารถรวมร่างเข้ากับปืน X18 นะครับแล้วก็กลายเป็น Super Mutant Skibidi Toilet นะส่วนพี่ mutant อีกคนหนึงเนี่ยก็ถูกจัดการหักคอตุยเย่ลงไปนะครับและในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพี่ mutant และตากล้องของเราก็สามารถบินหนีออกมาจากสถานที่แห่งนั้นได้นะครับแต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยพี่ mutant ที่รวมร่างกับปืน X18 เขาก็ถูกปืน X18 กลืนกินนะครับผมส่วนเนื้อหาของ EP ล่าสุดนี้นะครับเราจะได้เจอกับพันธมิตรใหม่นะซึ่งก็เป็นพันธมิตรใหม่คนเก่านะครับก็คือเหล่า Speakerman ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ไฮเทคเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งบอกเลยว่าดูเดือดเลือดพล่านไม่แพ้ EP ก่อนๆเลยนะให้ไงเนี่ยเดี๋ยวในวันนี้นะครับผม guywalker จะมา spoil เนื้อเรื่องบวกกับวิเคราะห์จากต่างๆของซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 16 นะครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนผู้ชมกดไลค์กด Subscribe กับผมหน่อยกันละกันนะเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เปิด EP มาเนี่ยเราจะได้เจอกับฉากเดิมนะฉากที่พี่ Super Mutant กำลังถูกปืน X18 กลืนกินทั้งร่างกายนะครับจนในที่สุดแล้วร่างกายของพี่แกเนี่ยก็ได้ถูกกลืนกินแบบ 100% นะเหลือแต่ปืน X18 เอาไว้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าฉากนี้เนี่ยเป็นอะไรที่หดหู่เป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยมันก็มีเจ้าซอมบี้หัวส้วมโผล่มาหนึ่งตัวนะครับตากล้องเราเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้กระโจนเข้าไปหยิบปืน X18 จากนั้นก็จัดการเหนี่ยวไกนะครับปิ้วเจ้าซอมบี้ตัวนั้นตุยเย่ลงทันทีแต่เดี๋ยวก่อนครับมันไม่ได้มาเพียงแค่ตัวเดียวนะยังมีกองทัพซอมบี้อีกมากมายหลายตัวที่กำลังกลูกันเข้ามาแต่ว่าในฉากนี้เองเนี่ยผมสงสัยอยู่อย่างเดียวเลยนะทำไมตากล้องของเราไม่ติด jetpack แล้วบินหนีไปทั้งที่พี่แกเนี่ยมีกระเป๋า jetpack ใช่ไหมคุณผู้ชมมี jetpack แต่ก็ไม่บินหนีไปนะครับเลือกที่จะต่อสู้อยู่บนภาคพื้นดินนะแล้วจากนั้นเนี่ยก็มีเจ้าซอมบี้ตัวหนึ่งกระแทกพี่ตากล้องของเรานะครับปืน X18 หลุดมือไปอีกแล้วเว้ยซึ่งไม่รู้ว่าจะหลุดมือไปบ่อยสักแค่ไหนนะครับ EP ก่อนๆเนี่ยก็หลุดมือเป็นว่าเล่นเลยนะ EP นี้ถูกชนนิดเดียวหลุดมืออีกแล้วนะครับและก่อนที่ตากล้องของเราจะถูกจัดการลงไปเนี่ยก็มีอาวุธลึกลับลอยเข้ามาปักที่หัวเจ้าซอมบี้ตัวนั้นนะครับแล้วจากนั้นก็ระเบิดตุ้มตุยเย่คาที่เลยนะเท่านั้นยังไม่พอนะครับมันก็ยังมีอาวุธลึกลับที่ลอยลงมาจากฟากฟ้าหลายอันเลยนะซึ่งดูจากสภาพเนี่ยก็จะเป็นลูกบอลกลมๆนะครับที่มีกงจักรเป็นใบมีดหมุนๆอยู่นะซึ่งในฉากนี้เองเนี่ยก็ทำให้ผมนึกถึงฉากหนึ่งในหนังเรื่องสไปเดอร์แมนภาคที่1เลยนะครับที่มันจะมีฉากที่ตัวร้ายอย่างกรีนกอบบินเนี่ยเขาพากงจักรลักษณะนี้เข้าใส่สไปเดอร์แมนนะครับซึ่งบอกเลยว่าใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากเลยนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยฝูงซอมบี้ที่กำลังวิ่งเข้ามานะครับก็ถูกอาวุธลึกลับจัดการตุยเย่ยกตี้นะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับมันยังมีเจ้าคนโถส้วมลอบสังหารซอมบี้นะที่เราได้เจอกันไปจาก EP ที่แล้วนะครับมันก็ได้โผล่ตัวออกมาต่อหน้าตากล้องของเรานะแต่แล้วเนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างที่ลอยมาดึงดูดความสนใจของเจ้าซอมบี้ตัวนี้ไปนะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ระเบิด ตุ้มแล้วฉากถัดไปเนี่ยเราจึงได้รู้ว่าไอ้วัตถุลึกลับที่ลอยมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือพี่สปิเกอร์แมนนะครับที่เขานั้นกำลังขี่บอร์ดอะไรสักอย่างมาอยู่นะลอยบนฟ้าได้ด้วยเว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้พุ่งเข้าใส่เจ้าซอมบี้ลอบสังหารตัวนั้นนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยพี่สปิเกอร์แมนก็ได้ติดตั้งระเบิดไว้ที่ขาของเจ้าคนโถส้วมตัวนี้นะจากนั้นก็ระเบิดตุ้มนะครับขาของมันเนี่ยได้พังลงไปทำให้ร่างของมันต้องล้มลงกองกับพื้นนะแล้วในฉากถัดไปเนี่ยเราจะได้เห็นกับพี่สปิเกอร์แมนทั้ง3คนนะครับที่พวกเขาเนี่ยมีชุดเกราะแปลกๆนะครับมาพร้อมกับบอร์ดที่ใช้ในการบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยพี่สปิเกอร์แมนคนตรงกลางนะครับเขาก็ได้โยนระเบิดเข้าไปในปากของเจ้าซอมบี้ตัวนั้นนะแล้วจากนั้นก็ระเบิดตุ้มตุยเย่คาที่นะครับแต่พอเจ้าคนโถส้วมซอมบี้ลอบสังหารตัวนี้ตุยเย่ลงไปแล้วเนี่ยมันก็มีเจ้าซอมบี้ตัวใหม่โผล่มาทันทีเลยนะคือเจ้าซอมบี้จอมดูดนั่นเองนะครับเผื่อใครจำไม่ได้นะซอมบี้ประเภทนี้เนี่ยเคยโผล่มาในจักรวาลหลักของคุณดาฟักบูมนะครับก็ใน EP ที่ 46 เลยนะแล้วหลังจากการปรากฏตัวของเจ้าซอมบี้จอมดูดตัวนี้นะครับมันก็ได้ดูดร่างกายของเจ้าซอมบี้ลอบสังหารกลืนลงไปทั้งแบบนั้นเลยนะแต่ว่ามันเนี่ยไม่ได้ดูดเฉพาะเจ้าซอมบี้เพื่อนของมันนะครับมันดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้านะทางด้านของตากล้องของเราเนี่ยก็ได้ใช้ไม้ดูดส้วมปักพื้นตรึงเอาไว้นะเพื่อไม่ให้ร่างกายเนี่ยลอยไปตามแรงดูดนะส่วนพี่สปิเกอร์แมนนะครับก็ได้ใช้แรงผลักจากบอร์ดตรงหลังของเขานะเพื่อต้านแรงดูดเอาไว้แต่ว่ามีพี่สปิเกอร์แมนคนนึงเนี่ยที่พลาดท่านะครับถูกแรงดูดของเจ้าซอมบี้ตัวนี้ดูดกลืนลงท้องไปเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่สปิเกอร์แมนคนหนึ่งก็ทำท่าทางเหมือนกับว่าคุยโทรศัพท์กับใครอยู่นะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เจอกับยานบิน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นยานบินของเหล่าสปิเกอร์แมนนะครับแล้วจากนั้นประตูยานบินก็ได้เปิดออกนะครับจากนั้นก็มีหุ่นยนต์ร่วงหล่นลงมานะซึ่งหุ่นยนต์ที่เราเห็นนะครับก็เป็นหุ่นยนต์บังคับของเหล่าสปิเกอร์แมนนะเพราะว่าจะมีสปิเกอร์แมนเนี่ยคอยบังคับอยู่ตรงใจกลางนะซึ่งบอกเลยว่าฉากนี้เนี่ยทำเอาผมนึกถึงหนังเรื่อง Pacific Rim เลยนะครับไอหุ่นยนต์เยเกอร์ทั้งหลายแหล่นะถ้ามีเพลงประกอบเนี่ยคือว่าใช่เลยนะครับผม แล้วฉากถัดไปเนี่ยหุ่นยนต์ของเหล่าสปิเกอร์แมนก็ได้ติดตั้งขาอีก2ข้างนะครับรวมเป็นทั้งหมด4ข้างด้วยกันนะเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่นะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้เปิดใช้อาวุธปืนตรงแขนขวานะครับพร้อมกับรัวกระสุนเข้าใส่หัวของเจ้าซอมบี้ตัวนั้นนะเท่านั้นยังไม่พอนะครับพละกำลังของหุ่นเยเกอร์ของพี่สปิเกอร์แมนเนี่ยก็สามารถรับแรงปะทะจากเจ้าซอมบี้จอมดูดตัวนี้ได้แบบสบายๆเลยนะแถมหุ่นยนต์รุ่นนี้เนี่ยยังมีความพลิ้วสูงอีกด้วยนะครับพี่แกก็ได้ทำการบังคับหุ่นยนต์กระโดดขึ้นไปต่อยหน้าเจ้าซอมบี้ตัวนี้นะเท่านั้นยังไม่พอนะครับหนึ่งในหุ่นยนต์เนี่ยก็ได้กระโดดเข้าไปเกาะตรงส่วนหัวของเจ้าซอมบี้นะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็ได้ทำการตอกสดๆนะครับเข้าไปยังแท่งเหล็กแท่งนั้นมิดด้ามลงไปในหัวของเจ้าซอมบี้ตัวนั้นนะครับตุยเย่คาที่เลยนะและฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับพี่สปิเกอร์แมนที่ใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างสแกนไปยังปืน X18 นะครับก่อนที่พี่แกจะพยักหน้ากับพรรคพวกของเขานะอารมณ์ประมาณว่าเราได้เจอปืน X18 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วฉากถัดไปเนี่ยก็มีพี่สปิเกอร์แมนคนหนึ่งเดินมายังหน้าตากล้องนะครับพร้อมกับที่ตากล้องนั้นยื่นมือไปให้พี่สปิเกอร์แมนจับเพื่อช่วยให้ยืนขึ้นนะครับแต่แล้วเนี่ยพี่สปิเกอร์แมนก็ไม่ได้จับมือตากล้องของเรานะแถมพี่แกเนี่ยยังได้ต่อยเข้าเบ้าหน้า ของตากล้องของเราสลบเหมือดไปเลยนะครับแล้วจากนั้นซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับซึ่งบอกเลยว่า EP นี้เนี่ยสมบูรณ์แบบเกือบทั้งหมดแล้วนะแต่ว่ามาติดเอาตรงช่วงท้ายนะจากที่ Speakerman ต่อยหน้าตากล้องของเรานะครับซึ่งการกระทำตรงจุดนี้เนี่ยทางผู้สร้างอย่างคุณ Monster Up ก็ได้พิมพ์บอกเอาไว้แล้วนะทางใต้คอมเมนต์ของคลิป EP นี้เลยนะซึ่งข้อความที่คุณ Monster Up ได้พิมพ์เอาไว้นะครับพี่แกได้บอกมาว่าฝ่ายของ Speakerman เนี่ยมีความเชื่อที่ว่าสงครามสามารถชนะได้โดยไม่ต้องร่วมมือกับเหล่า Skibidi Toilet นะครับแค่ปล่อยให้ซอมบี้เนี่ยจัดการเหล่าคนหัวส้วมให้ตุเย่ให้หมดนะฝ่ายของพันธมิตรก็จะชนะโดยทันทีแต่ว่าฝ่ายของ Cameraman เนี่ยไม่คิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยนะว่าฝ่ายของ Cameraman นั้นเขาได้ร่วมมือกับเหล่าคนหัวส้วมหรือว่า Skibidi Toilet เป็นอย่างดีเลยและณจุดนี้เนี่ยจึงทำให้ฝ่ายของ Speakerman ตัดสินใจนะครับในการจะทำสงครามครั้งนี้ด้วยตัวของเขาเองนะซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าเราไม่ได้เจอตัวละครของฝ่าย Speakerman เนี่ยมานานพอสมควรแล้วนะแต่จุดที่เราต้องติดตามกันต่อไปก็คือฝ่าย Speakerman เนี่ยเขาจะเอายังไงกับเหล่า Cameraman นะครับซัดหน้าไปสักขนาดนั้นนะไม่รู้ว่าจะร่วมมือกันได้อยู่หรือเปล่านะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 16 New Virus จากช่อง Monster Up นะครับคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนวันนี้ผม guywalker คงหมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ